สวัสดีครับผมแบ็กกี้คลองศรีนะครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยกับรายการฟุตบอลตลอนทัวร์นำโดยครับทีมคนสิงห์ครับพี่หมูป่าคนสิงห์ครับสวัสดีครับพี่หมูครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้
ผมอดิศักดิ์ศึกษากิจครับ พี่หมูป่าผู้จัดการทีมคนสิงห์ครับผม
ครับผมวันนี้กิจกรรมอะไรครับวันนี้
ก็ของเราจะมีการเตะเชื่อมสัมพันธ์หรือการเตะฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ ทุกเดือน โดยที่เราจะมี on tour ไปต่างจังหวัดในทุกๆจังหวัดนะครับผม
ครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียน วังหว้าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับผมวันนี้มีกี่ทีมครับ
วันนี้มีทั้งหมด 4 ทีมนะครับ มีสุพรรณ3ทีมแล้วก็เราเป็นทีมเยือนครับก็คือทีมคนสิงห์ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับพี่หมูป่าคนสิงห์ครับ นำโดยนะฮะทีมคนสิงห์ออนทัวร์ตลอนทัวร์ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับผู้ใหญ่อยู่ที่นี่นะครับท่านผอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับท่านผอ เรียนที่ให้เราได้มาเยือนครับ
สวัสดีครับท่านผอครับขอทราบชื่อเสียงเรียงนาม
ก็
ชื่อบรรเทาคุ้มชายาครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังหว้าราชสามัคคีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุพรรณบุรีครับ ก็เป็น ที่น่ายินดีนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาใช้สนามของโรงเรียนวังหว้าแห่งนี้นะครับ ซึ่งโรงเรียนก็เป็นชุมชนนะครับ ก็ยินดีทุกคนทุกท่านที่มาใช้นะครับ ก็ ขอให้ท่านทุกท่านมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลที่นี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับผอมากนะครับ มารับสปอร์ตไลท์นะครับผอให้แจ้งทีมงานไปสปอร์ตไลท์ ขอบคุณมากนะครับ ดันภาพนิ่งภาพนิ่ง
หนึ่งเอาครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้กระติกน้ำมหัศจรรย์อิกลูนะครับจากบริษัทเกรทโปรดักต์นะครับผอนะครับจะมอบกระติกน้ำเป็นที่ระลึกให้กับพี่หมูป่าครับผม ครับผมเรียนเชิญท่านผอมอบ ให้อยู่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับขอทราบชื่อเสียงเรียงนามสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมร้อยตำรวจตรีนิพนธ์แห่งแก้วเป็นตัวแทนของ ป่าสงนครปฐมนะครับ ฝาก มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับท่านผอครับผม
เสียงปรบมือดังๆหน่อยครับผม
ของชาวสุพรรณบุรี ที่ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้มาอนุเคราะห์อุปกรณ์กีฬาให้กับ นักเรียนโรงเรียนวังหว้าก็จะ ได้ไปบอกกับเด็กๆว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้ในวันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับแฟนๆรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับผมแบ็กกี้คองศรีนะครับก็ยังอยู่โรงเรียนวังหว้าราชสามัคคีนะครับที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ท่านผอ. บรรเทาคุ้มฉายาสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผอ.ครับ แนะนำชื่อเสียงเรียงนามนิดนึงนะครับ
ครับ
ที่มาที่ไป
ครับ กับผมชื่อนายบรรเทาคุ้มฉายานะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนวังหว้าราชสามัคคีนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรีครับโรงเรียนวังหว้าราชสามัคคีเป็นโรงเรียนประจำตำบลนะเป็นโรงเรียนขนาดกลางมีนักเรียนอยู่ประมาณสัก250คนนะครับมีคุณครูและบุคลากรอยู่ประมาณ20คนนะครับก็ โรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะ เด็กนักเรียนค่อนข้างจะมีฐานะ ทางครอบครัวนะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ในสภาพความเป็นอยู่ก็เป็นชนบทนะบ้านนอกนะครับโรงเรียนก็พยายามจะส่งเสริมในเรื่องของ กีฬานะ ส่วนหนึ่งนะควบคู่ไปกับการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับท่านผอ.ครับคือ โรงเรียนเราสนับสนุนกีฬานะครับให้เด็กได้เล่นกีฬาเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ของเราก็มา เล่นกีฬาด้วยเพื่อสุขภาพนะครับวันนี้ทางรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ก็ขอบพระคุณท่านผอ.มากนะครับที่ให้ทีมคนสิงห์ออนทัวร์นะครับมาใช้พื้นที่สนามแห่งนี้นะครับ
ครับ
ทีมรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ก็จะไปโปรโมทในช่อง YouTube ช่องเบกกี้คลองสี่นะครับโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับครับ ครับผม
เพื่อสนับสนุนให้กีฬาแข็งแรงนะครับผมอนาคตประเทศชาติก็แข็งแรงนะครับ
ครับผมครับ
สุดท้ายนี้ให้ท่านผอ.ฝากข้อคิดกับน้องๆเยาวชน
ครับก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือโรงเรียนวังหว้าเรา ก็เป็นโรงเรียนของชุมชนของสังคมนะซึ่งเราไม่เคยปิดกั้นเลยในการที่ชุมชนหรือเยาวชนจะมาเล่น กีฬาที่โรงเรียนโดยใช้สนามฟุตบอลหรือสนามกีฬาเรามีพร้อมสนามบาสเกตบอลตะกร้อวอลเลย์บอลเด็กในชุมชนจะมาเล่นเราไม่เคย ห่วงหรือกีดกันเพราะการที่เด็กนักเรียนหรือเด็กเยาวชนในชุมชนแห่งนี้แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเล่นนะวันนี้ก็รายการตลอนทัวร์ก็ได้นำทีมฟุตบอลมาเล่นกับทีมจากกลุ่มของผู้อาวุโสจากต่างๆนะสุพรรณบุรีบ้างสิงห์บุรีบ้างอ่างทองก็มาร่วมมาเล่นกันโรงเรียนเราก็ยินดีฮะเพราะว่าสนามเราค่อนข้างจะพร้อมสนามฟุตบอลซึ่ง ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยเราก็ส่งเสริมที่รายงานที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้หรือแจ้งให้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราก็ส่งเสริมเรื่องกีฬาเพราะว่า กีฬาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายนะกีฬาเป็นยาวิเศษนะครับก็จะทำให้เด็กเขาไม่ไปมั่วสุมกับเรื่องของอบายมุขมีเวลาในการ ออกกำลังกายแล้วก็เมื่อออกกำลังกายแล้วก็จะทำให้สมองปลอดโปร่งนะเวลาเรียนหนังสือก็จะเข้าใจง่ายรู้เรื่องง่ายนะนอกจากนั้นแล้วโรงเรียนเราเนี่ย เป็นโรงเรียนประจำตำบลซึ่งอัตราการเกิดของคนที่อยู่รอบๆโรงเรียนนั้นมีน้อยฉะนั้นโรงเรียนเราก็จะเล็กลงเล็กลงเราก็ใช้กระบวนการของทำโครงการของกีฬามาเปิดรับนักเรียนทั่วประเทศเลยนะครับให้มาอยู่ที่โรงเรียนก็คือมีการพักค้างนอนที่นี่โดยมีทีมงานของคณะคุณครูแล้วก็จากชุมชน มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นครูฝึกครูสอนเรื่องของฟุตบอลในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะกีฬาประเภทแรกเนี่ยเราก็เริ่มต้นนี้ก่อนนะครับก็ค่อนข้างจะได้ผลดีนะผู้ปกครองก็เอาเด็กๆมาฝากไว้ที่โรงเรียนได้หลายคนด้วยกันตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเด็กๆเหล่านี้คงจะได้มีมูลค่าเพิ่มในตัวเองก็คือมีค่าตัวค่าแรงในการไปเล่นบอลในลักษณะอาชีพได้เราก็จะดีใจมากนะครับก็ฝากไว้ลูกๆหลานๆเยาวชน ของชาตินะครับ สิ่งหนึ่งที่อยาก จะให้พวกเราได้
3 2
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านผอ.ครับฝากข้อคิดดีๆให้กับเด็กๆและเยาวชนด้วยนะครับ
ครับก็จากที่ความสำคัญของเรื่องกีฬาเป็นเรื่องที่ตอนนี้ทุกคนให้ความสนใจนะครับแล้วก็อยากจะฝากเยาวชนของชาตินะครับในเรื่องของการเล่นกีฬาการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพราะกีฬา สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองได้แต่ต้องทางนี้ต้องมีวินัยมีระเบียบในการควบคุมตัวเองในการฝึก แล้วก็ในการ มันที่จะหาประสบการณ์นะครับซึ่ง ก็จะสามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคตก็ฝาก เยาวชนของชาตินะครับว่าเวลาว่างที่เรามีอยู่ก็ให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการออกกำลังกายครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณท่านผอ.นะครับที่ให้ข้อคิดดีๆกับเยาวชนนะครับผมก็พี่ธนสิงห์นะครับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและขอบคุณท่านผอ.มากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมนะครับ รายการฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากท่านผอ.นะครับชุดกีฬามาทาดอนะครับผมให้พี่หมูป่านะครับมอบนะครับผม
ในนาม ผู้จัดการทีมคนสิงห์นะครับผม ขอมอบชุด แข่งของตมดนะครับคนสิงห์
กีฬามาทาดอ
ออนทัวร์เป็นที่ระลึกให้กับท่านผอ.โรงเรียนบ้านโรงเรียนวังว่านะครับผมครับวังว่าครับผมครับผม
นะครับ
แล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทางทีมงาน คนสิงห์นะครับ มาทาดอสปอร์ตนะครับที่ อนุเคราะห์ <laughs> มอบชุดกีฬาให้เพื่อไปใส่ในการออกกำลังกายนะครับ เป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์แล้วก็เยาวชนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับผมแบ็กกี้คงศรีนะครับ ก็ยังอยู่ที่โรงเรียนวัดวังหว้าราษฎร์สามัคคีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับทีมสมาชิกทีมเมืองเหนือสุพรรณนะครับ ท่านประสงค์ธัญเจริญสวัสดีครับท่านครับ ครับผมอยากจะทราบความเป็นมาของทีมสุพรรณเมืองเหนือนะครับเมืองเหนือสุพรรณ
ครับขอบคุณมากครับก็ทีมเมืองเหนือชลบุรีนะครับจัดตั้งมาตั้งแต่ต้นปี 2564 เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอลอาวุโส ซึ่งทางผู้จัดการทีมได้เตรียมรายการไว้สำหรับในการแข่งขัน ที่จะเชิญทีมต่างๆนะครับโดยเฉพาะทีมต่างจังหวัดทั่วประเทศ มาร่วมการแข่งขันโดยการสนับสนุนจากอจท.สุพรรณบุรีนะครับเป็นหน่วยงานของรัฐในการให้การสนับสนุนเป็นทางการโดยท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่อีกรายหนึ่งครับ
อ๋อครับผมทีมเมืองเหนือนี่ก่อตั้งมาประมาณกี่ปีแล้วฮะ
ต้นปี 44 นะครับ
อ๋อ
ต้นปี 2564 นะครับ
อ๋อเร็วๆนี่เองครับผมฮะสมาชิกตอนนี้มีกี่ท่านฮะ
ครับ สมาชิกทั้งหมดนักฟุตบอลก็ประมาณ30 35 ท่านครับ
หลักๆสนามซ้อมนี่จะซ้อมกันที่ไหน
สนามซ้อมนี้ก็จะซ้อมกันที่สนามอาจารย์สันติที่แดนเจดีย์
อ๋อผมไปมาแล้วโกสันติเนาะ
ครับ ครับแล้วก็อีกสนามหนึ่งที่สนามสำรองก็คือสนามท่าเสด็จ
ครับผม อืม
สนาม เทศบาลเมืองท่าเสด็จที่ในการดูแลของเทศบาลครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเนาะครับ
ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงนะฮะ
ครับครับ
สุขภาพดีไม่มีขายฮะถ้าอยากได้ต้องมาออกเอาเอง
ครับ ครับ
ครับผม
นักเตะของเมืองเหนือก็มีเคสอายุก็คือตั้งแต่อายุ 55 ยัน 59 แล้วก็
อืม
60 ยัน 64 แล้วก็ 65 ขึ้น
อ๋อมีระดับอายุเนาะ
ครับครับ
ครับผม
ก็เป็น 442
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายนี้ อยากจะให้คุณประสงค์นะครับแนะนำนะฮะให้ข้อคิดกับน้องๆเด็กๆเยาวชนรุ่นหลังนะฮะ
ครับปัจจุบันกีฬา เป็นการพัฒนาคนที่อย่างดีเยี่ยมนะครับทั้งด้านจิตใจด้านความสปิริตด้านอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นกีฬาเป็นการพัฒนาคน ของชาติได้เป็นอย่างดีนะครับก็จึงอยากจะ ชวนเชิญน้องๆนะครับ ที่รักในการออกกำลังกายในกีฬาทุกประเภทนะครับเพื่อสุขภาพเพื่อพัฒนาจิตใจของตัวเอง นะครับ ในการพัฒนา สังคมและพัฒนาชาติต่อไปครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผม คุณประสงค์นะครับธัญ เจริญนะครับทีมสมาชิกทีมเมืองเหนือสุพรรณเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่มาร่วมรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณรายการฟุตบอลตลอดทัวร์ในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับผมท่านพลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชตินะครับเป็นสมาชิกเมืองเหนือสุพรรณสวัสดีครับท่านครับ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอ ทราบชื่อเสียงเรียงนามอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับก็เป็นข้าราชการตำรวจนะครับพลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชติครับ
หรือชื่อเล่น
จะเขาเรียกกันรองแขกรองแขกครับ
รองแขก อ๋อนะครับผมฮะ คือถ้าเรียกชื่อเล่นแล้วจะเริ่มสนิทแล้วฮะ
แต่รู้จักกันทั้งสุพรรณครับก็เรียกกันรองแขก
ครับ พอสนิทสนิทปุ๊บก็ยืมตังค์ปั๊บ
ทันที
<laughs> ครับผมอยากจะทราบความเป็นมานิดนึงนะครับ
ครับก็ จากสถานการณ์แพร่ระบาดโรคอะเนาะ
ครับผมครับ
ทำให้ เรางดออกกำลังกันใกล้ชิดกันมาก
ฮะ
นะครับ
ครับ
มันทำให้ โรคต่างๆแล้วมันก็ติดตามมาพอระยะหลังนี่เริ่มผ่อนคลาย
ผ่อนคลายครับ
เราก็นัดกัน
ครับ
โดยเฉพาะผู้อาวุโสนะครับ
อ่า
ของสุพรรณบุรีก่อนนะ
ครับ
ก็นัดกันออกกำลังกายกลางแจ้งกัน
มาอาบแดดกัน
มาอาบแดดกันครับแต่ก็เรายังก็เว้นระยะห่างอยู่ดีก็ยังกลัวยังใส่แมสอะไรปกตินะครับแต่ว่านี่เมื่อกี้ลงไปเลยไม่ได้ใส่
ครับผม ครับครับฮะ
ครับแล้วก็จะมี พอข่าวเริ่มการรวมตัวออกกำลังกันเนี่ยก็แพร่กระจายไปยังพื้นที่ข้างเคียง
ครับ
ต่างจังหวัดก็มาร่วมออกกำลังกายด้วยนะครับโดยเฉพาะคนสูงอายุ50 60ครับ
ครับผม ท่านรองนี้มาอยู่ทีมเมืองเหนือสุพรรณนี่กี่ปีแล้ว
อ๋อผมอยู่มา4-5 ปีแล้วครับ
อ๋อ
เคยรับราชการอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
สุพรรณบุรีก็รู้จักทุกอำเภอครับ
หลักๆก็คือเราจะเป็นทีมที่เป็นการกุศลสมาชิกด้วย
เป็นสมาชิกใช่ครับใช่ครับก็ออก
การกุศลด้วยช่วยสังคมด้วยประมาณนี้
ทั้งหมดทุกอย่างเลยครับเราก็ดูแลพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับก็คนกีฬาด้วยกันนะเนาะพอเลิกงานเลิกการกันก็มาเจอกัน
อืม ครับผม ครับ
ครับ
ฮะ ก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้อยากให้ท่านลองแนะนำให้ข้อคิดกับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังขึ้นมาตอนนี้
อ๋อครับ
ฮะ
ครับสำหรับ ลูกหลาน
ครับผม
เยาวชนนะครับทั้งของสุพรรณบุรีและก็เขตติดต่อใกล้เคียงนะครับ ซึ่งการเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าเนี่ยต้องมีความถึงพร้อมในเรื่องของการศึกษาแล้วก็คุณภาพของร่างกาย นะครับแล้วก็เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการกีฬาเนี่ย สามารถทำให้เด็กเยาวชนนี่มีอาชีพ
ครับ
มีอนาคตที่มั่นคงด้วยกีฬาถ้าลูกๆหลานๆเนี่ย รักใจรักที่จะเล่นแล้วก็มีวินัยกับมัน
ครับ
ครับฝึกฝนเอาจริงเอาจังกับมันก็สามารถเอาดีทางนี้ได้เห็นตัวอย่างหลายคนนะครับ
ใช่ครับครับผม
ใช่ครับ ก็ฝากไว้นะ
ครับผมก็ท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีจากท่านพลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชตินะครับวันนี้
แขก
รายการฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับขอบคุณท่านรองแขกมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับ
ก็ผมอยู่กับสมาชิกแมนยูสุพรรณนะครับคุณกิติวัฒน์กิจภักดีครับผมสวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับขอทราบชื่อเสียงเรียงนามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ครับผมกิติวัฒน์จิตภักดีครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับ
ครับผม
ทำงานอยู่ธนาคารกรุงไทยสาขาสามชุก
อ๋ออยู่กรุงไทยเหรอครับ
ครับ
โอ้พอดีผมจะทำเรื่องไฟแนนซ์ <laughs> ครับผม
ครับผม
ครับอยู่กรุงไทยมากี่ปีแล้วครับ
ผมทำงานกรุงไทยมา15 ปีแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยครับพอดีว่าผมกำลังหาที่อยู่ <laughs> เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับผมอยู่ทีมแมนยูมากี่ปีกี่เดือนแล้ว
ก็3 ถึง 4 ปีแล้วครับโดยความควบคุมของคุณนฤทธิ์
ครับ
นะครับก็มาเป็นสมาชิกตั้งแต่ยังไม่ถึงยังอายุยังไม่ได้จน โดนน้ำเลี้ยงมาเรื่อยๆครับ
อืมครับ
ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับแมนยูสุพรรณมาตลอด
อืมครับผมนี่ผมก็เด็กผีเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> หากองหน้าบอก
ครับ
ครับผมฮะส่วนใหญ่จะซ้อมกันที่ไหนฮะ
แล้วก็ซ้อมที่นี่ครับสนามมองว่าแล้วก็สนามอาจารย์สันติ ครับ
อ๋อสนามครูสันติ
แล้วก็ สนามมะขามล้ม
ครับผมฮะ
ครับ เพราะอยู่ในสังกัดลีกด้วยของลีกสุพรรณอาวุโสสุพรรณบุรี
ครับผม
ครับ
ตอนนี้อายุในเม็ดเท่าไหร่ปีเนี่ย
ตอนนี้43ครับ
โอ้ ยังแข็งแรงอยู่เลย
ครับ
43เนาะครับผม
ไม่ต้องถามน้ำหนักนะครับน้ำหนักเยอะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคครับอยู่ที่ใจครับใจมาก่อนนะครับผม
<laughs> ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็อยู่แมนยูมากี่ปีแล้วนะ
3-4 ปีแล้วครับ
โอ้ไม่ธรรมดา4 ปีนี้ถือว่าโอเคฮะ
ครับ
ลงตัวทุกอย่าง
ครับ
นะครับผม ก่อนอื่นนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะให้ข้อคิดกับเด็กๆเยาวชนหน่อยครับ
ครับก็อยากจะบอกรุ่นน้องหรือเด็กๆเยาวชนนะครับ พวกเราเล่นด้วยสุขภาพและกีฬามีแก่ยาเสพติด
ครับ
โดยตัวกับผมเองเนี่ยเหล้าบุหรี่ไม่เลย
ครับ
ก็รู้ว่าสุขภาพตัวเองเป็นแบบเนี้ยก็อย่าท้อนะครับ
อ่า
เด็กที่อ้วนเด็กที่สมบูรณ์ก็สามารถออกกำลังกายได้
ครับ
แต่หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือใจใจต้องมาก่อนครับผม
ใช่ครับ
และรู้รักสามัคคีอภัยเพื่อนอะไรเงี้ยครับเราก็ จะอยู่ด้วยกันได้ออกกำลังกายด้วยกันได้กับพวกพี่ๆรุ่น เก่าๆได้เหมือนอย่างกับผมเนี่ยครับผม
เช่นกันครับอย่างผมนี่ครับเหล้าบุหรี่นี่ผมเลิกมาประมาณ20 ปีแล้วครับ
ครับ
เลิกซื้อฮะ
<laughs> ขอเพื่อนกิน ขอไม่ถึง
ถ้ามี ครับผมแซวกันเล่นนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับขอบคุณกิตติวัฒน์จิตภักดีนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการฟุตบอลตะวันทัวร์ให้ความคิดกับเด็กๆเยาวชนนะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับที่ทางสนุกครับก็ยังอยู่กับ แขกผู้มีเกียรตินะครับอันนี้ถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติอาวุโสนะครับเป็น ท่านอภิรักษ์พงมาลัยสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอทราบชื่อเสียงเรียงนามอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมอภิรักษ์พงษ์มาลัย
โอ้โหนามสกุลนี้ดังมากเลยนะครับ
เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับป๋าบอดี้สแลมนะครับ
ครับ
ผมนี่ FC นะฮะ พี่ตูนอันนี้เป็นลุงใช่ไหม ลุงพี่ตูน
ผมเป็นลุงครับ
อ๋อครับผมแล้วก็ก่อตั้งทีมฟุตบอล
อ่า
อาวุโส
ผมเป็นคนก่อตั้งทีมฟุตบอลอาวุโสสุพรรณบุรี
อืมครับ
ประมาณพ.ศ. 2445
ครับผมครับ
นะ
45เนาะ
ร่วมกับเพื่อนอีกสองสามคน
ครับ ฟุตบอลอาวุโสอายุประมาณเท่าไหร่
อายุตอนนั้นก็เล่นมีกลุ่ม40 45 50
อืมครับผมกำลังดีเลย
อ่า
อ่า แล้วก็ซ้อมส่วนใหญ่นี่จะซ้อมมันที่ไหนครับ
ซ้อมกันที่จังหวัดสุพรรณเนี่ย ที่สนามที่สุพรรณบุรี
อ๋อ อืมครับผมครับ แล้วก็กิจกรรม ช่วยการกุศลช่วยเหลือสังคมนี่ก็จัดอยู่เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ก็จัดอยู่เรื่อย
อืมครับผม
เล่นใน กิจกรรมต่าง
ครับ ก่อนเล่นอาวุโสนี่ท่านเล่นมาเล่นอะไรมาก่อนฮะ ก่อนอาวุโส
ๆก่อนอาวุโสหมายถึง ฟุตบอลประชาชนหรืออะไรฮะ
อ่าครับฟุตบอลประชาชนนะ
ฟุตบอลประชาชนมันก็รุ่นโบราณเลยฮะรุ่นผม
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่
เพราะว่า ครับ
ตั้งแต่เป็นนักเรียนก็ อยู่วรรณพันธ์วิทยา ที่ลาดพร้าวนะฮะ
อืม โอ้ดังนะโรงเรียนนี้ปานพันธ์ดังนะ
ก็ อ่า
โอ้รุ่นนู้นเลยเนาะ
ตอนเป็นนักเรียนก็เล่นบอลเตรียม
โอ้
อ่า
นี่ประวัติโอ้สุดยอดเลย
อ่า
ชื่อเสียงดังมากนะครับปานพันธ์
ครับ
เล่นมาตั้งแต่รุ่นนู้นเลยเนาะ
ครับ
ครับผม อ่า ก็ประสบการณ์ถือว่าเยอะมากเนาะเป็นอาวุโสนะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านให้ข้อคิดกับน้องๆเยาวชนที่กำลังจะขึ้นมา ทุกวันเนี้ยฮะ
ครับ สำหรับ ฟุตบอลไทย ในขณะเนี้ย
ครับ
นับว่าเป็นจังหวะ ที่ ก้าวหน้าบูมมาก
ครับผม
บูมมาก มันผิดกับรุ่นโบราณเลย
เป็นบอลลีกอาชีพ
นะฮะ มันมีบอลอาชีพมีอะไรเป็นมาตรฐานสากลแล้ว
มาตรฐานสากล ครับผม
นะฮะ ก็สำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย ที่ขึ้นมาเนี่ย ก็นับว่ามีโอกาส
ครับผม
มีโอกาสถ้า สามารถติดทีมชาติได้เข้าสู่บอลอาชีพได้นี่
เป็นสโมสรนี้เป็นอาชีพได้เลย
ครับ
สามารถที่จะไปต่างค้าแข่งต่างประเทศได้ด้วย
อ่า
ครับผม
ใช่ครับใช่
อ๋อสุดยอดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีครับจากท่านอภิรักษ์พวงมาลัยนะครับ ผมเป็นลุงของพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติมารายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
มาเลย มาเลย
ฮั่นแน่ จะไปไหนอ่ะเอาสิอ่ะไปไหนไปด้วยอ่ะไปด้วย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  B1 LED สว่างนานไม่กลัวดับ
สนับสนุนโดยชุดกีฬามาทดอ ใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์